สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกครั้งทำไมคนต่างชาติถึงชอบมาเที่ยวเมืองไทยมาแล้วมาอีกเพราะอะไรวันนี้เราจะพามาดูกันครับว่าเพราะอะไร ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าทึ่งมากมายแต่ชาวต่างชาติคิดและชอบอย่างไร เราออกไปตามท้องถนนเพื่อค้นหา ตั้งแต่อาหารริมทางแสนอร่อยไปจนถึงชายหาดที่สวยงามประเทศไทยมีความพิเศษ ในสายตาของนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติประเทศไทยเป็นประเทศที่มีบางสิ่งบางอย่างสำหรับทุกคนตั้งแต่ทิวทัศน์อันน่าทึ่งไปจนถึงเมืองที่พลุกพล่านจากชายหาดที่งดงามไปจนถึงวัฒนธรรมอันสวยงามเป็นจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมในหมู่นักเดินทางจากทั่วทุกมุมโลกต้องขอบคุณผู้คนที่อบอุ่นและเป็นมิตรและการต้อนรับที่จริงใจภูมิอากาศในประเทศไทยเป็นแบบเขตร้อนและมรสุมทำให้เหมาะสำหรับกิจกรรมทุกประเภทเช่นดำน้ำตื้นดำน้ำลึกและอาบแดดชายหาดที่สวยงามเหมาะสำหรับผู้ที่แสวงหาความผ่อนคลายและการผจญภัยในขณะเดียวกัน ในขณะที่เมืองที่มีชีวิตชีวาจะทำให้ทุกคนสนุกสนานกับสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่ครึกครื้น และตัวเลือกความบันเทิงที่ไม่มีวันสิ้นสุดประเทศไทยมีบางสิ่งบางอย่างสำหรับทุกคนและไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมประเทศไทยถึงเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดในโลก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหากไม่นับรวมสถานการณ์โควิด -19 ต้องบอกว่าอีกจุดเด่น ที่ทำให้เมืองไทยมีบรรดาชาวต่างชาติเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเพราะเรื่องการท่องเที่ยวสู่สุขภาพหมายถึงการมาท่องเที่ยวแล้วมีเป้าหมายในเรื่องของการดูแลสุขภาพเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ปัจจัยหลักตรงนี้หากมองย้อนไปถึง2ประเด็นแรกก็สามารถเชื่อมโยงกันอย่างลงตัวอีก ทั้งวิวัฒนาการด้านการแพทย์ของบ้านเราก็ไม่เป็นสองรองใครแต่เมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายในการรักษาถือว่าไม่แพงกับประเทศพัฒนาแล้วทั้งโซนยุโรป หรืออเมริกาสิ่งแรกที่บ่งบอกได้ชัดมากว่าทำไมเมืองไทยเราจึงถูกเอ่ยถึงเสมอเมื่อพูดถึงประเทศที่นักท่องเที่ยวอยากไปสัมผัสมากสุด เป็นอันดับต้นๆของโลกด้วยแหล่งท่องเที่ยวในบ้านเราเปรียบเหมือนสวรรค์ประทานลงมาให้มีความครบครันในทุกด้านทั้งธรรมชาติอย่างทะเลสวยหาดทรายขาวปะการังสัตว์โลกใต้น้ำการเที่ยวแนวภูเขาน้ำตกที่หลายจุดยังคงมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก สถาปัตยกรรมในยุคต่างๆบอกเล่าเรื่องราวการใช้ชีวิตของผู้คนในพื้นที่นั้นๆและความงดงามเกินบรรยายอีกหลายด้านจากการท่องเที่ยวและประเทศไทยขึ้นชื่อในเรื่องของรสชาติอาหารที่มีความอร่อยจนถึงระดับที่ชาวต่างชาติหลายคนมาเยือนเพราะอยากสัมผัสด้วยตนเองเมนูยอดฮิตถึงขนาดเป็น signature ในหลายประเทศบรรดานักรีวิวต่างแนะนำว่ามาเมืองไทยแล้ว ต้องทานเช่นส้มตำต้มยำกุ้งผัดไทยข้าวเหนียวมะม่วงไปจนถึงเมนูที่ชาวต่างชาติคนไหนศึกษามาแบบลึกๆก็ยิ่งต้องลองลิ้มชิมรสอาทิแกงเขียวหวานแกงพะแนงมัสมั่น ผัดกะเพราหรือจะเป็นผลไม้ที่หาทานยากในเมืองนอกแต่ในไทยราคาถูกสุดๆอย่างกล้วยทุเรียน มะม่วงสุกขณะที่ขนมหวาน ของหวานแบบไทยแท้ก็ขึ้นชื่ออยู่พอควรด้วยเช่นกัน เรามาฟังความชอบของชาวต่างชาติกับทัศนคติต่อประเทศไทยกันเลยนะครับ นี่เองก็เป็นช่วงของเทศกาลท่องเที่ยวของประเทศไทย นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวต่างชื่นชอบ คนไทย ซึ่งเป็นเสน่ห์ของที่นี่อย่างมาก รวมถึงอาหารไทย สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของประเทศไทย และแหล่งช้อปปิ้งสินค้าที่รอละลายซับกันทั่วหน้า โดยเฉพาะสินค้าไทยๆทั้งหลายที่ต้องมาซื้อสินค้ากลับบ้านกันมากมายลึกๆแล้ว เราอาจจะยังไม่รู้เลยว่าชาวต่างชาติ แต่ละชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวมีความชอบอะไรที่พิเศษกว่านี้ 1. ญี่ปุ่น ชื่นชอบความธรรมดาของประเทศไทย โดยเฉพาะในเมืองต่างๆ เช่นเครื่องแกงสำเร็จรูปเครื่องปรุงอาหาร เช่นน้ำปลาน้ำจิ้ม และอื่นๆ เอาไปทำรับประทานเองที่บ้านชอบซื้อแป้งเย็น ตรางูกลับไปด้วยรวม ถึงยังซื้อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นในเมื่อคนไทยเคยแวะซื้อขนมกุลิโกะที่ญี่ปุ่นแล้ว ทำไมคนญี่ปุ่น จะไม่แวะซื้อกุลิโกะรสสลับกับรสต้มยำที่ไทยล่ะ 2. เวียดนาม แม้ว่าจะเป็นหนึ่งในแรงงานต่างด้าวที่มีในประเทศไทย แต่ก็เป็นหนึ่งในนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวไทยเยอะมากเช่นกัน ส่วนมากมักจะชอบเข้าบิ๊กซีซื้อเสื้อผ้าประตูน้ำกินอาหารสตรีทฟู้ดและชอบภาพยนตร์ไทย 3. กัมพูชา หลายคนมักจะมองว่าเป็นชาติที่ขึ้นชื่อเรื่องเคลมวัฒนธรรม ชาติอื่นแต่กลุ่มแรงงานต่างด้าวที่มาที่นี่มักจะมาสวนสนุก ซึ่งทำให้นึกถึงในสิ่งที่บ้านเขาไม่มีและอาหารสตรีทฟู้ดที่หลากหลายไม่เจาะจง 4. ลาว เป็นเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง ลาวชอบอาหารทะเลเนื่องจากบ้านเขาไม่ติดทะเลเลย แต่อาหารอะไรก็ได้ที่เน้นไปทางซีฟู้ดนี่แหละใช่เลยแถมใกล้บ้านเขามากที่สุดด้วยเช่นกันครับ 5. มาเลเซีย เพื่อนบ้านของเราอีกชาติที่เข้ามาไทยเยอะมากมักจะชอบเข้าร้านบูสชอบซื้อทั้งข้าวสาร ผลไม้ที่หลากหลาย และชอบภาพยนตร์ไทย โดยเฉพาะภาพยนตร์พีพีจะนิยมมากเลยทีเดียวครับ 6. จีน ถ้ามาที่ประเทศไทยต้องมาที่ร้าน สมบูรณ์โภชนา และซื้อยาสีฟันหลากหลายยี่ห้อหลายสูตรที่ไม่มีสารเคมีแปลกปลอม 7. อินเดีย หลายคนจะนึกถึงโซนพาหุรัดอันดับแรก เพราะชุมชนอินเดียเยอะมาก แต่ก็มีไม่น้อยที่จัดงานแต่งงาน ที่ประเทศไทย เที่ยวสถานที่สวยๆ สวนสนุกชอบเช่ามอเตอร์ไซค์ตามแหล่งเที่ยวติดชายทะเลบางทีเช่าบิ๊กไบค์ขี่กันเป็นกลุ่มๆสำหรับผจญภัย 20-30 คันเช่ารถขับเองก็มีก่อนกลับอินเดียจะซื้อฝรั่งสดๆแม้แต่ฝรั่งตามรถเข็นข้างทางก็ซื้อกลับไปด้วย 8. ออสเตรเลีย ชาวออสเตรเลียนชอบมาเที่ยวที่โรงพยาบาลในเมืองไทย โดยเฉพาะมาทำทันตกรรมทำศัลยกรรมเสริมสวยดูดไขมันศัลยกรรมหน้าอกตามโรงพยาบาลยันฮี และโรงพยาบาลบางปะกอก ซึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จ่ายเงินมากกว่าล้านบาททีเดียว เนื่องจากที่บ้านการใช้บริการทางการแพทย์ต้องมีประกันชีวิต และราคาค่อนข้างสูงเมื่อไม่มีประกันนั่นเอง 9. เกาหลีใต้ สายติ่งซีรีส์เกาหลีต้องถูกใจสิ่งนี้คนเกาหลีเป็นคนที่กินรสจัดๆแต่อาหารไทยนับว่าเด็ด เพราะจะชอบกินยำวุ้นเส้น และอาหารรสจัดๆแซ่บๆหลากหลายของอาหารไทยแต่ละเมนู 10. อินโดนีเซีย ชาวอินโดมาที่นี่ต้องนึกถึงแมลงทอด เพราะประเทศไทยมีขายหลายเจ้าเยอะมาก และพัฒนาแพ็กเกจจิ้งใส่แมลงทอดที่สะอาดถูกอนามัย เป็นสินค้าไฮโซ และตอบโจทย์สำหรับสายฮาลาลอย่างมาก เนื่องจากชาวอินโดส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งการทานแมลงก็ไม่ขัดต่อหลักศาสนาอีกด้วย ในขณะเดียวกันสำหรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างมาม่า ไวๆไม่ว่าจะเป็นจีน กัมพูชาลาว พม่าเวียดนาม อินเดีย อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ มาเลเซียต่างก็ชอบเหมือนกันและจัดเป็นไรถึง นอกจากนี้ยังมีชาวต่างชาติ ชอบล่องเรือส่องสัตว์ นวดสปาดูคอนเสิร์ต เรียนเต้น เรียนร้องเพลงดำน้ำปลูกปะการังทำอาหาร และนิยมช้อปปิ้งตามแหล่งต่างๆ ในประเทศไทยอีกด้วยครับ สรุปแล้วประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งความงามความอบอุ่น และการต้อนรับชาวต่างชาติ หลั่งไหลมายังประเทศนี้เพื่อชมชายหาดที่สวยงามอาหารที่น่าตื่นตาตื่นใจสถานบันเทิงยามค่ำคืน ที่มีชีวิตชีวา และผู้คนในท้องถิ่น ที่เป็นมิตรมีทุกสิ่งสำหรับทุกคนในประเทศไทย ตั้งแต่แบ็คแพคเกอร์ที่มาในบรรยากาศปาร์ตี้ไปจนถึงคู่รักที่มาเพื่อพักผ่อนสุดโรแมนติกสภาพ อากาศที่เอื้ออำนวยตลอดทั้งปีทำให้เป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกวัยด้วยวัฒนธรรม ที่หลากหลายและผู้คนที่เป็นมิตรประเทศไทย จึงเป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยมในการสำรวจและสัมผัสกับสิ่งใหม่ๆ และเรื่องราวในวันนี้ที่แอดนำมาเสนอก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไป